วันนี้พวกเราชาว U2T ประจำตำบลประโคนชัย ได้ลงพื้นที่ไปยังเขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำสนามบินเก่า เพื่อที่จะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของนกนานาชนิด ที่อาศัยอยู่อ่างเก็บน้ำสนามบินเก่า เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบในการอบรมเชิงวิเคราะห์ การออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์